สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาลุยกับวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับมหาธิรานะฮะเมตตาอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกที่วัดโพธิ์ศรีอาจนะครับนะและก็อีกเกจิมากมายพี่ชายนะวันนี้เรามาย้อนรุ่นกันหน่อยนะครับกับพระ รูปหล่อพระอรหันต์จี้กงนะครับหรือรุ่นเฮงหมื่นล้านหน้าเสมือนหลวงปู่ฮะเดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมกันนะครับแล้วก็มี นกทึดทือรายการลงยาด้วยนะครับแล้วก็มีมีดหมอเข้ามา2องค์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุยเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับนะฮะมีหลายรายการพี่ชายนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันครับ นี่ฮะ สวยๆพี่ชายนี่ฮะโอ้โห นี่ฮะดูนะหน้าเสมือนหลวงปู่รุ่นนี้นะครับนะฮะ รุ่นนี้โอ้โหมี ผมว่ามีหลายเดือนนะถ้าพี่จำได้ถ้าพี่ไม่ทันนะครับนะ มาลุยกันพี่นะสำหรับวันนี้นะมาลุยกันนะครับ รายการแรกครับเปิดออกมาครับพี่นี่ฮะ รายการนี้รายการแรกเปิดออกมาครับเลขโค้ดเบอร์นะฮะ439นะฮะ439หน้าเสมือนหลวงปู่นะรายการนี้นะเหมือนจะเป็นมหาชนวนหรือเปล่าพี่นะครับ นี่ฮะเหมือนจะเป็นผมขออนุญาตตัดนะครับเพื่อพี่ๆได้เห็นนะฮะความสวยกันนะฮะน่าได้เห็นความสวยความรายละเอียดขององค์พระกันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้นะครับเดี๋ยวผมซีนให้ใหม่นี่ฮะ รุ่นนี้พิมพ์หน้าเสมือนหลวงปู่นะครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะจี้กงนะครับนะช่วยในเรื่อง ปัดเป่าสิ่งไม่ดีครับตรงใบพัดเนี่ยฮะแล้วก็น้ำเต้าคือดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราฮะ นี่ฮะน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะเลขคนเบอร์439นะครับมีค่าเบ้าด้วยนะฮะ มีค่าเบ้าหลอกค่าเบ้านี่ฮะหน้าเสมือนหลวงปู่นะพี่ นี่ฮะ นี่ฮะ องค์นี้นะครับแบ่งปันที่250 บาทนะครับนะ250 บาทนะครับแบ่งปันราคาเบาๆพี่นะครับไม่บวกนะ ต่อมารายการที่2ฮะ <coughs> โอ้โห รายการที่2ฮะ นี่ฮะ รายการที่2กับรายการนี้ฮะ เดี๋ยวผมตัดนะตัดให้ชมนะครับ นี่ฮะ รายการที่2เลขคุณเบอร์982ฮะ รายการที่2เลขคุณเบอร์982ฮะ นี่ฮะเนื้ออัลปาก้านะครับองค์นี้เนื้ออัลปาก้า นี่ฮะเนื้ออัลปาก้าองค์นี้แบ่งปันที่300นะพี่นะ เนื้ออัลปาก้าองค์นี้แบ่งปันที่300นะครับ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์982พี่ชายนะครับรายการที่2นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่3 รายการที่3ครับนี่ฮะ เลข code number 612ครับ นี่นะ เลข code number 612นะครับรายการที่3นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการที่4ฮะ รายการที่4นะครับน้องขออนุญาตเปิดมาฮะรายการนี้นะฮะ น่าจะเป็นเนื้อชนวนคราบเบ้านะพี่นะน่าจะเป็นเนื้อพวกมวลสารนะ นี่ฮะ อันนี้รายการที่4นะครับ ก่อนจะได้มาพี่โอ้โหผมหานะหาไม่พอต้องหาแล้วก็สะสมนะพี่นะ นี่ครับเปิดจะเปิดทีเดียวนี่ฮะ เนี่ยมีมวลสารข้าวเบ้าหน้าเสมือนหลวงปู่พี่นะครับ โค้ดจีนนะครับเลข code number หมายเลข9984นะฮะเลข code number หมายเลข984นะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่4นะพี่นะ นะฮะ250 บาทพร้อมส่งพี่ชายนะครับถ้ารับคู่ราคาเท่ากันถ้า200รับคู่ผมให้แค่ ผมให้400พอนะครับนะรับคู่ผมให้400พอนะครับลดให้องค์เดียวต้องขอหน่อยนิดนึงนะครับต่อมาครับรายการที่5ครับ รายการที่5องค์นี้เหรอพี่นะครับ รายการที่5องค์นี้ องค์นี้เลข code number 34นะฮะที่ผมดูรายการแป๊บนึงนะพี่นะมีราคาทุนอยู่แป๊บนะครับ โอเคนี่ฮะนี่ฮะ เลข code number เลข34ครับรายการนี้ก็จะเป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับนี่ฮะเนื้อเหล็กเปียกนะครับนี่ฮะ เลข code number 34ครับเนื้อเหล็กเปียกของที่300พี่ชายนะครับเนื้อเหล็กเปียกนะพี่นะ นี่เนื้อเหล็กเปียกนะครับนะสวยๆเลยรายการที่5นะครับโอ้สวยจริงสวยจริง นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6ครับโอ้โห16 16เลข code number 1323ฮะ16 16นะครับเป็นไงนะ16รายการนี้จะเป็นเนื้อ แป๊บนึงนะ รายการนี้จะเป็นเนื้อชุบทองหรือเปล่านะฮะเนื้อชุบทองหรือเปล่าหรือทองทิพย์นะฮะ ประมาณนี้พี่ชายนะครับนี่ ฮะรายการที่6นะครับ250 บาทนะครับรายการที่6เลข code number นะครับ1323นะครับรายการที่6นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7นะครับ โอ้โห รายการที่7นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับพี่แบ็คโรเดียมลายทองฮะ รายการนี้เป็นสองกษัตริย์นะพี่ โอ้นานๆทีจะได้นะครับนานๆทีจะได้มานี่ฮะโอ้สวย สวยจังพี่เลขค้นเบอร์902ฮะ เลขค้นเบอร์902ครับรายการนี้2กษัตริย์ครับพี่นี่ฮะ2กษัตริย์นะพี่นะห่มทองครับพี่นี่ฮะแบ็คโรเดียมลายทองครับรายการนี้2กษัตริย์นะครับ นี่ฮะ2กษัตริย์องค์นี้แบ่งปันที่350นะพี่ นะครับขอ350บาทพี่นะครับรายการที่7นะครับ โอ้สวยเลย ต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8นะครับนะนี่ฮะน่าจะเป็นรายการจองนะครับ จะเป็นรายการจองพี่จำพวกรายการจองรายการที่8เลขโค้ดเบอร์584พี่โอ้โห แต่ละองค์สวยจริงฮะแต่ละองค์สวยจริงครับพี่ชายนะเอาไปครับพี่ชายรายการนี้350บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์584ฮะรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9ครับเปิดออกมาครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหนะ น่าจะเนื้อทองประทานหรือเปล่าพี่นะเลขคุณเบอร์2837ฮะ2837พี่ชายองค์นี้250บาทนะครับ250บาทครับพี่ชายรายการที่9นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10รายการสุดท้ายของจี้กงฮะรายการที่10รายการท้ายจี้กงนะครับนานๆจะได้มาสักทีนะพี่เนาะนะครับนานๆจะได้มาสักทีแต่พี่ๆไม่ทันนะฮะไม่ทันนะรุ่นนี้ออกมานานแล้วพี่นะออกมานานแล้วนะครับ ต่อมารายการที่10นะฮะโอ้โหมาเป็นเนื้อเหล็กเปียกฮะเลขคุณเบอร์395ครับ เลขคุณเบอร์395ครับเนื้อเหล็กเปียกฮะ นี่ฮะต่อโค้ดจีนที่สวยพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการที่10นะครับนะเอาไปพี่300 บาทนะครับเนื้อเหล็กเปียกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูความหมายของท่านจี้กงนะองค์จี้กง ความหมาย ฮะ แค่คร่าวๆนี่ประมาณนี้พี่ชายนะฮะ ซึ่งช่วยเหลืออาป่วยเจ็บป่วยทุกข์ยากหรือปราบปีศาจนะครับประมาณนี้ก็จะเป็น ส่วนมากจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีครับนะปัดเป่าสิ่งไม่ดีขอพรโชคลาภเนี่ยประมาณนี้ฮะขอพรโชคลาภเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีพี่ชายนะครับ อยากลองดูนะครับนะนี่ฮะ นะฮะสำหรับวันนี้ก็นะฮะมาลุยต่อกับ ต่อไปก็จะเป็นนกนะครับ ต่อไปจะเป็นนกนะครับนะเป็นนก แล้วก็มีพญานกทึดทือครับนะฮะ วันนี้เข้ามา3องค์พี่ชายแต่ชุดที่แล้วหมดแล้วนะฮะชุดที่แล้วหมดแล้วนะเดี๋ยวน้องดู อันนี้ได้มา3องค์นะฮะนกพญานกทึดทือลงยานะพี่นะที่เป็นรายการลงยานะครับนะนกทึดทือเรียกทรัพย์เลยครับ นี่ฮะ รายการที่11นะครับจะเลข code number เดี๋ยวผมขอดูแป๊บเดี๋ยวผมแกะให้ดูองค์หนึ่งนะ แกะให้ดูองค์หนึ่งนะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ดูEP นกทึดทือหมดเกลี้ยงเลยนะพี่ นะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ฮะ เลข code number 423นะจะมีกิ่งเห็นไหมพี่นะก่อนออกจากบ้านก่อนไปทำงานก่อนไปคุยงานนี่ฮะเขย่านี่ฮะนกถือเรียกทรัพย์นะครับนะเข้ามา3องค์พี่ชายองค์ละ350บาท นะครับองค์ละ350บาทนี่ ซีลเดิม นะฮะซีลเดิมก็ราคาเดียวกันพี่ชายเอางี้ถ้าอันที่ผมแกะแล้วผมขอ300แต่อันที่ซีลเดิม350นะฮะซีลเดิม350ปิดกันเข้ามาได้เลยพี่รายการที่11นะครับซีลเดิมปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่11นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นรายการที่ พญานกถือเหมือนกันนะครับนะ เข้ามาแค่2รายการนะครับชุดที่แล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็รายการนี้นะเป็นเนื้อชุบเงินนี่ฮะผมตัดให้ดู เป็นเนื้อชุบเงินนะครับเนื้อชุบเงินซาตินนี่ฮะ มีกิ่งเหมือนกันครับนะชุบเงินซาตินนะองค์นี้เลข code number นะครับ170นะครับเลข code number 170นะครับ องค์ละ250บาทนะฮะองค์ละ250บาทนะครับ นี่ฮะ อันองค์แกะแล้วผมให้200คือให้เท่าทุนเลยนะครับนะส่วนที่ยังไม่แกะผมขอ250พร้อมส่งอยู่แล้วนะฮะพร้อมส่งอยู่แล้วพี่นี่ฮะนกสวยนะนี่ฮะนกถือเรียกทรัพย์นะฮะ ของปู่ศิลาพุทธาภิเษกครับวัดเก่านี่เลข code number 170นะครับองค์นี้เลข code number 170นะครับใครรับอันที่แกะแล้วก็แจ้งมาได้หรือใครจะไปลุ้นเองก็ได้ในลุ้นนะลุ้นเลขเองนะฮะนะรายการที่12ต่อมารายการที่13กับ14นะครับ13 14เป็นซีรีส์เหนือดวง นะฮะเป็นมีดหมอรุ่น รุ่นหล่อนะเป็นมีดหมอหล่อรุ่นแรกนะครับนะชักปอกได้นะชักปอกได้นะครับนะเดี๋ยวผมขอไม่แกะแล้วกันพี่ไปดูเลขเอาเองนะครับชุดนี้ได้มา2องค์นะครับเมื่อก่อนอยู่600-700นะแต่วันนี้นะครับนะผมให้400บาทพร้อมส่งนะครับมีมาแค่2ด้าม400บาทพร้อมจะส่งนะฮะมีมาแค่2ด้ามพี่ชายนะครับนะเป็นซีรีส์เหนือดวงรุ่นแรกด้วยนะครับมีดหมอหล่อรุ่นแรกนะครับเหนือดวงนะพี่นะมีมา2องค์มีเลข code number นะฮะอยู่ในนี้เลยนะครับนะฮะมีมาแค่2รายการนะครับใครไวใครได้นะพี่นะสำหรับวันนี้ก็วันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับนะ14รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูพี่ชายนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ